ประกาศประกาศ ตอนนี้ช่องของเรามีช่องทางสนับสนุนแล้วนะครับผม ขอขอบคุณผู้ที่มาสนับสนุนณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Hiroshi Exotic บ่อยกากับช่วงนั่งเล่นในห้องงูนะครับผมนะก็วันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาปล่อยเจ้างูเหลือมงูหลามพร้อมกันเลยนะครับผมนะก็เป็นจุดเดิมนะครับผม ที่ผมเคยปล่อยเจ้างูเหลือมตัวที่แล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปปล่อยน้องๆกันเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับสถานที่เดิมๆของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าเหลือมหลาม อยู่นี่แล้ว ฮ่า ว่าไงได้รับอิสระแล้ววันนี้ วันนี้โบไม่มานะครับผม Nope. โบไม่ว่างนะครับผมเลยมาคนเดียวนะ ก็ขออภัยนะครับช่วงนี้เสียงรบกวนนิดหน่อยเขาตัดหญ้ากัน ก็ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่เหมาะกับการปล่อย ลูกลูกงูนะครับผมนะเพราะว่า มันเป็นบึงแล้วมันก็มีน้ำไหลผ่านตลอดเขาจะได้กิน กินน้ำกินอาหารก็ว่ากันไปนะครับผมนะ ก็ ค่อนข้างที่จะเป็น location ที่ดี มีน้ำมีอะไร มีน้ำก็ต้องมีอาหารนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มปล่อยกันเลย ก็โอ๊ยมีฉกมีฉก ก็เดี๋ยวผมว่าจะปล่อยเอ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปล่อยใครก่อนดี ปล่อยเหลือมก่อนไหม ปล่อยเหลือมก่อน นะครับผม มานี่ อ่า อู้ดูเขาสิ <laughs> แหมดุจังเลยนะตัวเธอ ว่าไง เห็นไหมสัมผัสธรรมชาติ ได้กินธรรมชาติอู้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  อู้ได้กินธรรมชาติหรือเปล่า ฮะ <laughs> ฉกอยู่ตลอดเวลาโอเคไปได้เลย ไปแล้ว โอเคนะครับผมต่อไปก็ ไปเจ้างูหลามกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ก็ นี่ ฮัลโหล ได้เวลาไปแล้วไปเลย คืนสู่ธรรมชาติ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับการปล่อยเจ้าลูกงูเหลือมงูหลามนะครับผมนะ ก็ ปล่อยน้องคืนสู่บ้านสู่ธรรมชาติของเขานะครับผมนะ ก็ ถ้าท่านผู้ชมนะครับผมเจอ งูนะครับผมเข้าบ้านก็อย่าไปตีเขาเลยนะครับผมนะเขาก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงมรสุมนะครับผมนะเขาก็ อย่างที่เห็นนะครับโดนน้ำท่วมรูอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเขาก็ต้อง ขึ้นมาอาศัยอยู่ในบริเวณบ้านของมนุษย์นะครับผมนะก็ สงสารเขานะครับ เกิด เป็นสัตว์ก็ลำบากแล้วนะครับเกิดเป็นงูลำบากกว่านะครับผมนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคำคมสำหรับวันนี้ก็เอามาจากเรื่อง Jurassic Park นะครับ ชีวิตมีหนทางของมันนะครับผมนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ